สวัสดีค่ะ จิ๊บชลิตานะคะ จากร้านอคาเซียวูดเฟอร์นิเจอร์เกาะสมุยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวของร้านนะคะ ร้านของเราชื่อร้านอคาเซียวูดเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านอคาเซียวูดก็คือเป็นร้านไม้ค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้จริงทั้งหมดค่ะ มีการออกแบบแล้วก็ผลิตออกมาได้ทันสมัยตามสมัยที่นิยมใช้กันมากอย่างมากเลยค่ะในสมัยนี้ ซึ่งไม้ที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ฉำฉาหรือไม้จามจุรี ตามที่คนไทยได้ได้รู้จักกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ต่างชาติเขาก็จะเรียกว่าไม้อาคาเซีย ซึ่งทางร้านเนี่ยได้ทำการออกแบบดีไซน์ออกมา แล้วก็นำผลิตออกมาให้ให้ตรงกับความต้องการของต่างชาติเป็นส่วนมาก ซึ่งต้องยอมรับค่ะว่าสินค้าในร้านของจิ๊บเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นความนิยมของต่างชาติ ซึ่งจะเป็นวิลล่าบนเกาะสมุยเป็นส่วนมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสดีเลย ที่จิ๊บจะขอแนะนำร้านของเราให้กับคนไทยได้รู้จักจิ๊บหน่อยนะคะ ว่าสินค้าประเภทไหนที่ลูกค้าต่างชาติเขานิยมใช้กันมากเลยค่ะ สินค้าของเรามีความทันสมัยมากค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่ไม่มีความเชยเลยค่ะ จะไปอยู่ในบ้านแล้วสวยแน่นอน วางตรงไหนก็สวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงประตู มันจะเป็นสไตล์ที่ต่างชาติให้การยอมรับมาก ลองเปิดใจดูนะคะว่าทำไมต่างชาติถึงยังยอมรับร้านเราจิ๊บก็อยากให้คนไทยได้ลองนำสินค้าของเราไปวางในบ้านดูบ้างค่ะ ว่าฝีมือคนไทยแบบร้านจิ๊บเนี่ยมันไปไกลถึงทั่วโลกแล้วนะคะ วันนี้จิ๊บจะพาไปชม สินค้าในร้านดูนะคะว่าสินค้าส่วนใหญ่ในร้านจิ๊บเนี่ยจะมีดีไซน์การออกแบบแบบไหนบ้าง เป็นวัสดุที่เป็นไม้ฉ่ำฉาไม้จามจุรีเนี่ยที่บอกว่าไม่เชยเนี่ยมันไม่เชยแบบไหน เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ วันนี้จะพาเยี่ยมชมตั้งแต่หน้าร้านเลย ถ้าใครเคยมาชมที่ร้านก็จะเห็นร้านเราที่เป็นแบบนี้มีสินค้าวางแบบนี้ จะมีทั้งของที่สำเร็จแล้วของที่กำลังทำแล้วก็มีอะไรที่แปลกๆตาที่บางคนอาจจะไม่เคยได้เห็นเลยค่ะ ยังไงก็ขอแนะนำร้านไว้ให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็เผื่อจะเป็นการแนะนำต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวไปชมร้านกันเลยนะคะ โอเค เรามาดูกันตั้งแต่หน้าร้านเลยนะคะ พอเดินเข้าร้านมา ร้านเราจะอยู่ติดถนนหลักเลยค่ะ อยู่ที่บ้านใต้อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่เป็นป้ายของที่ร้านโลโก้ที่ร้านนะคะ พอเข้ามาจากหน้าร้าน พอเข้ามาจากประตูหน้าร้านนะคะ ร้านเราก็จะมีซุ้มประตู ซึ่งเป็นซุ้มประตูเก่าที่เราทำเลียนแบบ โบราณนะคะ ทำทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ เป็นฝีมือของทางร้านเอง เปิดประตูเข้ามา ก็จะเจอร้านของเราเป็นโชว์รูมนะคะ ด้านในนี้ก็จะมีโต๊ะยาว ซึ่งอยู่คู่กับร้านเรามาสิบปีได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายมือจากการเข้าร้านมาก่อนนะคะ ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือ เป็นชั้นวางหนังสือหรือว่าชั้นวางของสามารถทำตามขนาดแล้วก็ตามแบบได้วาดมาให้ได้เลยนะคะ ว่าต้องการชั้นกี่ชั้นแบบไหนอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราแกะออกมาค่ะ เพื่อตกแต่งบ้าน แล้วก็มีตัวแกะสลัก ส่วนชิ้นนี้เป็น ชั้นทีวีค่ะ เป็นไม้ทั้งชิ้นเลยนะคะ เป็นไม้ทั้งตู้เลย เป็นไม้แท้ค่ะ ตัวสีดำนี้เราก็เป็นไม้แท้หมดเลย แล้วก็หน้าบานเราก็ใช้เป็น ไม้สีธรรมชาติค่ะ โอเค แล้วก็จะมีประตูแกะสลักที่เราแกะให้ช่างแกะ มืออาชีพเลยค่ะ แกะ สลักเป็นลายไทย โอเค เข้ามาที่ร้านก็จะเห็นเป็น ไม้เสียบโชว์นะคะ มีคอนโซล คอนโซลบาร์ค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้บาร์ ซึ่งก็จะมีให้เลือกขา เป็นขาสแตนเลส ขาเหล็ก หรือว่าขาไม้ หรือว่าจะตามแบบลูกค้าที่เอามาให้เราก็ได้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคอนโซล วางชิดผนังไว้วางประดับ ว่าเป็นวางของก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ Coffee Table หรือว่าโต๊ะกลางที่ว่าวางกับโซฟานะคะ ชิ้นนี้จะเป็น ไม้ตัวอย่างที่ใช้ ในห้องน้ำค่ะ เป็นไม้สำหรับอ่างล้างหน้า ใช้วางอ่างล้างหน้าไว้ข้างบน หรือว่าจะใช้เป็นอ่างฝังก็ได้ เราสามารถทำได้ทุกแบบเลย ลูกค้าส่วนใหญ่จะนิยมเอาติดกับผนัง ซึ่งเราก็จะมีอุปกรณ์การติดตั้งที่ทางร้านทำขึ้นมาเองนะคะ แน่นหนาแล้วก็แข็งแรง ส่วนชิ้นนี้เป็น กระจกส่องหน้า แล้วก็เป็น Coffee Table ทรงธรรมชาติค่ะ อ่า อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ เป็นโต๊ะที่เทเรซินตรงกลาง ไม้อยู่ด้านข้างทั้งสองข้าง เรซินที่ร้านอ่าเทเองนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสีอะไร เราสามารถทำตามออเดอร์ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็นเรซินเหมือนกัน อ่า ชิ้นนี้เราจะปิดตามร่องเล็กๆๆๆเราจะไม่ได้ที่ร้านจะไม่นิยมเคลือบทั้งชิ้นนะคะ เพราะว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่จะไม่ชอบความเงาของไม้ค่ะ เราก็เลยจะเทปิดตามรอยเล็กๆ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเอา อ่า ใช้งานได้อย่าง สมบูรณ์แบบ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสีขาวที่เราทำสีเก่าเป็นสีแอนทิคค่ะ เป็นไม้จามจุรีหมดเลย ด้านล่างก็จะเป็นสีสีดำที่เราใช้เผาใช้วิธีการเผา ซึ่งเป็นวิธีการของทางญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นการถนอมไม้ได้ดีมาก ส่วนด้านล่างก็คืออยากจะโชว์ ความโค้งมนของ ของโต๊ะที่เราขัดขอบให้มันโค้งมนเหมือน เหมือนรูปร่างหมอน ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่เราทำ รูปแบบนี้ขึ้นมานะคะ อ่าส่วนมาด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว โต๊ะกลมหรือว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนขาให้เป็นขาแบบอื่นที่สูงขึ้น เราก็สามารถเปลี่ยนแบบได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่ร้านจะเน้นแนะนำให้ลูกค้าดูเป็นตัวท็อปไม้ด้านบนก่อนก็คือตัวที่รูปทรงหรือว่าแบบที่ลูกค้าชอบทางด้านบน แล้วก็เรื่องขาเราก็จะมาคุยกันอีกทีว่าลูกค้าชอบขาแบบไหนชนิดไหนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลสูงนะคะ คอนโซลบาร์ แล้วก็จะเป็นไม้เสียบโชว์ ซึ่งเราก็จะเทเรซินไปเพื่อที่จะให้ดูไม่น่าเบื่อ ตัวนี้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ ก็จะเป็นเทเรซิน ในร่องรูเล็กๆ ที่บางคนลูกค้าจะไม่ค่อยชอบให้เศษอาหารมันหล่นไปในร่อง เราก็จะทำการปิดร่องเล็กนั้นซะ ส่วนตัวนี้เป็นโต๊ะ ชำชาเหมือนกันค่ะ แล้วก็เราก็ทำสีขาวที่เป็นสีนิยมช่วงนี้ของลูกค้าเลย ลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบสีไม้ธรรมชาติแบบนี้ เราก็จะทำสีขาวที่เป็น เทคนิคของทางร้านเอง หรือว่าเป็นสีขาวที่เป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นสีไม้แท้ แต่ว่าเราใช้วิธีกรรมทำให้สีมันอ่อนลง เพื่อที่จะดูไม่สะดุดตามากเกินไปสำหรับลายไม้ แล้วก็มีตัว Coffee Table ที่เป็นตัวทรงธรรมชาติค่ะ ใช้ตั้งกับโซฟายาวได้สะดวกมาก มีไม้เสียบโชว์ มี กรอบกระจกที่ทำสีขาวเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีกรอบกระจกที่ทำสีดำติดผนัง มีไม้แปะผนังด้านบน ซึ่งเป็นตัวไม้เองสลับกับสลับกับสีดำซึ่งเป็นดีไซน์ของทางร้านเองค่ะ แล้วก็จะมีกระจกตั้งพื้นส่องได้เต็มตัวเลย มีกระจกติดผนังประดับบ้านหรือว่าใช้ไว้ส่องตรงพื้นที่ที่เล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นประตูจีนค่ะ ประตูประตูจีนโบราณที่เราทำเองจากทางร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเราทำเอง ตัวนี้เป็นคอนโซลไม้ไทรค่ะ เราทำสี เป็นสีดำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูแตกต่างแล้วก็ดูพิเศษ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดโต๊ะ Coffee Table ไว้วางกับโซฟาเช่นเดียวกัน หรือว่าจะวางห้องนั่งเล่นแบบไหนตามที่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็น Coffee Table สี่เหลี่ยมยาวเหมือนกันค่ะ พอดีร้านเราค่อนข้างจะเล็กก็เลยจะมีพื้นที่วางไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีไม้เสียบโชว์ มีประตูไทย ประตูไทยบานบานนี้ชุดนี้ขายไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ เป็นลูกค้าฝรั่งเศสของเราค่อนข้างจะนิยมกับสินค้าภายในร้านเรามาก เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเชื่อเชื่อมั่นในฝีมือของเรา โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีโชว์เตียงไว้หนึ่งเตียงค่ะ เตียงของเราก็จะเป็นไม้ทั้งชิ้นทั้งทั้งหมดเลย จะไม่ได้ใช้ไม้อัดหรือว่าไม้อะไรประกอบเลยค่ะ จะใช้ไม้โครงเนี่ยจะใช้เป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็หัวเตียงก็จะเป็นไม้จามจุรีหรือว่าไม้ฉำฉา ซึ่งตรงรอยดำตรงนั้นเราจะทำเทเลซินไปค่ะ เพื่อเป็นเป็นดีไซน์ให้ดูเก๋ไก๋ขึ้นมา รูปแบบของหัวเตียงเราสามารถทำได้ยาวขึ้น หรือว่าตัดตรงด้านบนให้เป็นทรงตรง แล้วก็ทรงด้านล่างของตัวเตียงเนี่ย เราก็ทำได้หลายรูปแบบมากกว่านี้นะคะ ส่วนเวลาก่อนจะวางที่นอนเราก็จะมีแผ่นไม้รองก่อน แล้วก็จะวางที่นอนอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นไม้สีขาวเสียบโชว์ ตั้งไว้ในบ้านก็จะดูไม่สะดุดตาแต่ดูเก๋ไก๋ ก็จะมีกรอบกระจกซึ่งเป็นกรอบกระจกติดกับผนังเลยค่ะ เป็นกระจก เป็นกระจกติดกับผนังด้วย เวลาติดในบ้านกระจกบานใหญ่อย่างนี้เราก็จะดู เอ่อเราไม่ได้ใช้กรอบกระจกแบบแบบโบราณหรือว่าแบบสมัยเก่า มันก็จะทำให้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าอันนี้เหมือนเราเอาไม้ไปตกแต่งบ้านด้วย แล้วก็แปะกระจกเข้าไปก็จะมีความเพิ่มพื้นที่ที่ในบ้านให้มันดูกว้างขึ้น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแกะสลัก ซึ่งเรามีช่างชำนาญการแกะสลักฝีมือคนไทยเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบกระจกค่ะ เป็นไม้เก่า ซึ่งซึ่งเราทำเป็นกรอบกระจกแบบสูงตั้งกับพื้นนะคะ สามารถส่องได้เต็มตัว เป็นตัวส่วนตัวนี้เป็นโต๊ะยาว เป็นโต๊ะคู่กับ Coffee Table ก็จะมีไม้คาดสีดำมาคู่กับโซฟาได้วางของได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะ Coffee Table เช่นเดียวกัน สองตัวนี้เป็นโต๊ะวางตรงข้างหัวเตียงค่ะ ซึ่งเป็นออเดอร์ของลูกค้าที่เกาะเต่า นี่เก้าอี้บาร์เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ทรงธรรมชาติ เป็นไม้ไทรค่ะ เรามาทำสีให้มันอ่อนลง ให้มันดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็มีชั้นวางหนังสือหรือว่าชั้นวางของ โอเค ตั้งโชว์ติดผนังก็ได้นะคะ มีมันทำให้บ้านดูน่าอยู่แล้วก็อบอุ่น ถ้ามีไม้อยู่ในบ้าน ตัวนี้เป็นโต๊ะลำธารของเราค่ะ ตรงกลางโต๊ะเราจะทำเป็น หินอยู่ข้างใต้ค่ะ สามารถใส่น้ำได้เลย ไม่รั่วไม่ซึม เราจะทำเป็นรางสแตนเลส แล้วก็ใส่หินลงไปสามารถใส่น้ำได้ แล้วก็ท่านใดที่อยาก อยากใช้งานได้เต็มที่ แล้วก็ เราก็จะสามารถสั่งกระจกวางด้านบนให้ได้ ซึ่งกระจกก็จะเสมอกับไม้ สามารถใช้งานได้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้ติดผนัง ก็จะเป็นไม้ทรงธรรมชาติหมดเลยค่ะ นี่เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน พอออกจากห้อง ของเรามีในอาคารมีอยู่เท่านี้ค่ะ แล้วก็พอเดินออกไปก็จะเจอศาลาด้านนอก ซึ่งจะเป็น ของที่เราจะขัด ไว้ยังไม่ได้ทำสีซะทั้งหมด เพราะว่า ศาลาด้านนอกที่มันจะโดนฝนด้วย ก็คือเราจะยังไม่ทำสี ถ้าลูกค้าชอบทรงไม้หรือว่าสินค้าแบบไหนเราก็จะมาทำสีอีกทีหนึ่งค่ะ วางประตูไทยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ ขาโค้ง โค้งขาหนึ่ง อันนี้เป็นออเดอร์ของเกาะพะงัน เรซินตัวนี้เทแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำสี เพราะว่าเอาวางด้านนอก อันนี้ก็เป็นโต๊ะ เรายังไม่ได้ทำสีนะคะ บอกไว้ก่อนว่าด้านนอก เราจะยังไม่ทำสี ก็คือจะมีให้ลูกค้าเลือก ตามทรงตามแบบทั้งหมดเลย มีหลายแบบ อันนี้เป็นของหน้าโชว์รูม หน้าร้านค่ะ ก็จะมีหลายแบบ มีคอนโซล มีตัวแกะสลัก มีรากไม้ มีโต๊ะยาว โต๊ะก็มีทุกขนาดเลย อันนี้จะเป็นตัวแกะสลักวางตั้งริมถนนไว้ ส่วนใหญ่จะโชว์เป็นโต๊ะทั้งหมดเลยค่ะ ใครอยากได้ไซส์ไหน นั่งกี่คน ก็คือบอกได้เลยตัวนี้จะยาว ห้า เมตร แต่ยังไม่ได้ทำสี บางอย่างก็จะทำสีบ้างแล้ว อย่างตัวนี้ก็จะมีเจ้าของแล้ว ตัดตรง ถ้าใครไม่อยากได้ ถ้าใครอยากได้ เรซินปิดรู เราทำให้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีม้านั่งยาว ก็จะมีคอนโซล คอนโซลก็คือเอาไปวางประดับบ้าน หรือเอาไว้วางของ มันจะมีพื้นที่เล็กๆด้านบนนี้ อันนี้เป็นโต๊ะกลม โต๊ะสูงนะคะ นั่งทานข้าวได้ สี่ห้าคน ก็สะดวก อันนี้เป็นโต๊ะกาแฟ นี่ก็เป็นโต๊ะกาแฟ ขาเราเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะ จะให้สูงให้เตี้ยให้แค่ไหนเราทำได้หมดเลย แต่ว่าหน้าร้านเนี่ยจะโชว์เป็น เป็นทรงของไม้ให้เลือกก่อน แล้วก็ขาเราก็จะมาคุยกันอีกทีว่า ลูกค้าอยากได้ขาแบบไหน อันนี้จะเป็นประตูค่ะ ประตู ที่ใช้ไม้หนึ่งแผ่นเลย เป็นออเดอร์ค่ะ โต๊ะตัวนี้กำลังเทเรซิน กำลังอยู่ในขั้นตอน การทำเรซินสองตัวนี้ขายไปแล้วค่ะ รากนี้ รากนี้ก็ขายแล้วเช่นกัน ประตูนี้ยังว่างนะคะ เป็นประตูไทยเราทำเองออกแบบและผลิตเองทุกชิ้นเลย โอเค นี่เป็นไม้ เปล่าที่ยังไม่ได้ทำสีก็จะเป็นสี ซีดๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราขัดเตรียมไว้หมดแล้ว ซึ่งไม้ส่วนใหญ่เราจะมีอยู่ในสต็อกที่โกดัง เดี๋ยวจะลงรูปโกดังให้ดูนะคะ ว่าเราเก็บของไว้เยอะ แล้วก็จะมีประตูเก่าประตูโบราณ ที่ออกแบบและก็ผลิตเองจากเรา ที่เกาะสมุยค่ะ โอเค ตรงนู้นก็จะเป็นพวก ด้านหลังก็จะเป็นที่ทำงาน โอเค นี่กำลังจะเทเรซินนะคะ สีดำ กองไม้เยอะแยะ เราจะทำงานที่นี่ค่ะ ไม่ใช่โกดัง เราจะทำงานที่นี่ ทำงานที่นี่แล้วก็เก็บไม้อีกที่หนึ่ง อันนี้เป็นเตียง กำลังเตรียมทำเตียง อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ Open Door อันนี้เดี๋ยวนะ ให้ดูก่อน นี่เป็นตู้เสื้อผ้าเลย โอเค ด้านในนี้ก็จะเป็น เวิร์กช็อปเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่เขาออเดอร์ ออเดอร์มา อันนี้ประตูอินเดีย ออเดอร์มากำลังประกอบอยู่ ทำสี ทำเองนะคะ ย้ำว่าเราทำเองทุกชิ้นเลย นี่ค่ะโต๊ะ Coffee Table ลูกค้า ลูกค้า โอเค อันนี้บานของประตูอินเดียกำลัง ทำสีแล้วก็เดี๋ยวใส่ detail เพิ่ม นี่เป็นเก้าอี้บาร์ค่ะ เป็นออเดอร์ของพะงัน แล้วก็เตียงเตียงหมดเลย แน่นเลย เตียง เราทำแล้วก็ออกแบบด้วยฝีมือ ความเชี่ยวชาญจริงๆ นี่เป็นโต๊ะของเรา ออกไปก็จะเจอ ประตู เป็นยังไงบ้างคะ พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสินค้าที่ร้านของเรามีแบบไหนสไตล์ไหนบ้างนะคะ สินค้าทั้งหมดในร้านที่เราเห็นจะไม่อาจะไม่ใช่ทั้งหมดที่เราออกแบบหรือว่าทำได้นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าบนเกาะสมุยของเราก็จะออเดอร์สินค้ามาตามแบบก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าใครสนใจสินค้าแบบไหนหรือว่าสไตล์แบบไหนหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็ส่งข้อความมาที่หน้าเพจได้เลยนะคะ วันนี้จิ๊บขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมสินค้าตัวอื่นเพิ่ม โดยที่เจาะรายละเอียดของแต่ละตัวไปเลยว่ามีดีไซน์มีแบบไหนมีกี่ตัวบ้างนะคะ คลิปนี้ขอจบการแนะนำร้านเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ